อรุณสวัสดิ์จากบ้าน CuestHouse ค่ะ เช้าวันอาทิตย์ เช้านี้ทักทายด้วยเบนนี่กับปาทูโผล่หน้ามาดูว่าใครมาหน้าเช้านี้จะเป็นลุงหรือป้า หรือจะเป็นพี่คุณกับพี่สิริ เป็นป้าค่ะ <laughs> อ่ะวิ่งหนี จิตจิตจิต อืม อ่าเบลล่าอยู่นี่ อรุณสวัสดิ์เบลล่า ดีจังเลยมานั่งตากพัดลมไอเย็น แมวกินน้ำเยอะนะคะ พยายามเอาน้ำมาวาง เพิ่มให้เขาตามจุดต่างๆ อ่ายิ้มหวานอีกแล้วแม่ติม ติมซำ ติมซำกับ ดูเวฟนะคะ <laughs> อรุณสวัสดิ์ เบนนี่หายไปไหนนะ ไหนเบนนี่คะ อยู่ที่ระเบียงหรือเปล่า แอบดูทางนี้ดีกว่า ไม่อยากรบกวนติ่มซำ เอ๊ะ อ้าว อยู่นี่ แอบอยู่หลังม่านเหรอคะเบนนี่ ครบนะคะ เช็คอินครบทุกตัวค่ะ ยังมีความสุข กินอาหารขับถ่ายปกติ เพิ่มเติมคือวันนี้เบลล่ามานอนเล่นในบ้านค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ ทุกตัวเป็นแมวรอบ้านนะคะ น่ารักแล้วก็มีเอกลักษณ์ทุกตัวค่ะ หากมีใครสนใจรับ adopt แมวติดต่อมาทางเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ